อุณหภูมิยามเช้ามื้อนี้ก็ยี่สิบองศาครับพี่น้องที่เช็คเบิ่ง หนาวมาสองมื้อแล้วเดะ เออเมื่อวานมื้อนี้ นะครับทรงอากาศสีเย็นๆลงแน่ นะครับอุณหภูมิก็ลดลง มื้อนี้ก็สิบห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดล่ะ ผมก็ยังหลงเว้าอยู่หกสิบหกอยู่เมื่อวานนี้ก็ได้ ต้องขอประทานอภัยเด้อพี่น้องเด้อ บางครั้งบางคราวมันก็ หลงเนาะอืม พศนี่หลงบ่เซายังอยู่ในหกสิบหกอยู่ <laughs> มันฮอดหกสิบเจ็ดแล้ว เออ เมื่อวานนี่ก็มีโอกาส ไปหาเที่ยวเล่นพักผ่อนพาลูกพาหลานไป วันเด็กก็บ่ได้ไปเล่นนำเขาก็เลยว่า เอา พาเด็กน้อยไปเล่นวันที่ บ่มี อิหยังวุ่นวาย เออ ทุกมื้อทุกมื้อก็มีวันเด็กสำหรับเขานี่ก็ คิดว่าก็ ดีอยู่คือกันนะครับ เอา ใส่ใส่ใจเขาในจักหน่อยเด็กเล็กเด็กน้อยน่ะนะ ภูมิคุ้มกันที่ดีที่สุดก็คือครอบครัวนี่ล่ะ ลูกเต้าเหล่าหลาน ที่มาเล่นนำอ้าวมื้อนี้กูสิพาไปหันพ่อสิพาไปนี่ตาสิพาไปหันไปนี่เนี่ยเออพาไปกินไปเล่น เออเฮ็ดให้เขามีความสุข เพราะว่าถ้าเขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่มาเขาก็สิเป็นผู้ใหญ่ มีคุณภาพ ช่วยเหลือตัวเองได้ เอ่อเฮาก็คอยแนะนำสั่งสอนเขาไป จั่งซี้แหละครับ งานวันเด็กของผมอาจสิบ่ตรง กับมื้อวันเด็กของเขาที่จัด เอ่อแต่ว่าทุกปี ช่วงที่ เป็นวันสำคัญของเด็กๆก็ให้ความสำคัญเขาแต่ว่าจริงๆให้ความสำคัญเขาทุกมื้อนั่นล่ะ เด็กเล็กเด็กน้อยเพราะว่าเขาใหญ่ขึ้นมา เขาก็สิ เป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพน่ะนะ เอ่อ เด็กน้อยเขาเป็นผ้าขาวเด้แต่เขาใหญ่ขึ้นมาเขาก็ได้รับภูมิคุ้มกันที่ดีจากผู้ปกครอง จากผู้ใหญ่ไปลักษณะจังซั่นล่ะ การเลี้ยงดูเด็กน้อยแบบใหม่เนาะสมัยเก่า ก็มีแต่เอ่อตั้งแต่ใช้เวียกใช้งานเขา <laughs> เออ เอา เว้าเล่นเว้านัวหัวนุ่มหัวม่วนกันไปกับพ่อใหญ่ณรงค์นะครับส่วนมาก พ่อใหญ่ณรงค์หรือลุงจ้อยเนี่ยก็สิเว้าแต่ในเรื่องของสังคมการบ้านการเมืองวิถีชีวิตประจำวันเนาะแบบพื้นๆบ้านๆเฮานี่ล่ะ เอ่อ ก็บ่ได้เฮ็ดคลิปแบบประเภทว่าสนุกสนานบันเทิงรื่นเริง หรือปล่อยด่ากันดอก อันเฮ็ดคลิปจั่งซั้นเนี่ยคนติดตามก็สิหลาย เพราะว่าหยังว่าติหนึ่ง คนเฮามัน สนใจ เรื่องราวของคนอื่นเรื่องชู้สาวเรื่องฆาตกรรม แม่นบ่ เรื่องผัวผัวเมียเมียเรื่องทะเลาะกันเรื่องไสยศาสตร์ หมู่เนี่ย คนไทยสนใจหลาย ผมก็เลยว่าเป็นหยังคนไทยยังจังสนใจในเรื่องหมู่นี้หลาย เพราะว่าคนไทยนี่ถูกปกครองแบบสภาวะจำนนน่ะบ่แม่นจำยอมเนี่ยจำนนเลยครับจำนนคือติงบ่ได้ลืมข้าวไปเฮาต้องเฮ็ดจังซี่ล่ะเฮาจังสิอยู่รอดในสังคมไทยอ่าอย่าไปเว้าไปจาอย่าไปก้าวก่ายอิหยังก่อทางการเมืองมันสิเป็นอันตรายแต่ว่าจริงๆพี่น้องคิดก็บ่ผิดเด้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างคือจังผมเว้าไว้แล้วล่ะเพราะว่าระบบการปกครองของไทยอำนาจแฝงอำนาจที่เรียกว่าอ่าลึกลับซับซ้อนข่มเหงรังแกราษฎรผู้ด้อยโอกาสก่อนี่มันมีมาโดนแล้วเออคนไทยก็เลยบ่อยากไปยุ่งเกี่ยวกับของการเมืองของเรื่องเจ้าขุนมูลนายอีหยังเท่าใดเพราะกฎหมายไทยเนี่ยมันเป็นกฎหมายขอใส่ข้อกล่าวหาถ้าบ่พอใจคนนี้ก็สิเปิดหากฎหมายอ่ามันผิดอันใดมันแม้กระทั่งเอ่อการเว้าการจาการวิพากษ์วิจารณ์มันเข้าข่ายหมิ่นประมาทอีหยังบ่จังซี่น่ะมันไปจับการจำกัดการคิดการอ่านของคนไทยคนไทยก็เลยบ่อยากไปยุ่งอ่าโดยเฉพาะไทบ้านเฮาก็บ่อยากไปยุ่งแต่ว่าพวกหนังพวกละครพวกหมอลำพวกอีหยังที่สร้างความบันเทิงรื่นเริงเนี่ยสิเบิ่งดีครับสิเบิ่งดีคือจังผมเว้านั่นล่ะว่าอำนาจแฝงของพวกเจ้าขุนมุนนายพวกสมุนนายทุนขุนศึกทั้งหลายเนี่ยที่แพร่อยู่ในระบบราชการเนี่ยมันก็สิสร้างอำนาจตัวนี้ขึ้นมาเพื่อมาครอบงำประชาชนคือจังผมยกตัวอย่างประธานผู้ใดเป็นประธานในงานนั้นงานนี้จัดอบรมสัมมนาต้องเอาคนที่มีตำแหน่งมีอำนาจมาเว้ามาเปิดงานจังซี่นะมันก็เป็นเรียกว่าเป็นจิตวิทยาในการปกครองเพื่อให้ว่าอย่าดื้ออย่าหืออย่าอือเด้ออย่าด้านอย่าขัดขืนเด้อเพราะว่านี่เด้คือผู้มีอำนาจที่จัดการเจ้าเข้าคุกเข้าตารางได้นี่ล่ะประเทศไทยมันเป็นจังซี่ล่ะที่ผมว่านี่คนรวยเนี่ยอันรวยด้วยน้ำพักน้ำแข็งของเจ้าของหยาดเหงื่อแรงงานโดยสุจริตเนี่ยมันก็บ่มีปัญหาดอกส่วนมากคนรวยเฮาก็รวยจากการเอารัดเอาเปรียบคนอื่นทั้งสิ้นหรือแบบในระดับชาติระดับประเทศก็ไปเอื้ออ่า ต่อพรรคการเมือง ไปลงคันลงทุนให้พรรคการเมือง เพื่อให้ได้สสมาตอบสนองความต้องการของเจ้าของและก็มีนโยบาย เอื้อให้พวกเขาเนี่ยได้ร่ำได้รวยอีกต่อไป ซึ่งเป็นรวยจากการเอารัดเอาเปรียบคนแต่ว่าถ้าเสมอภาคกันมีอุณหภูมิเท่ากันแต่สมมติว่า คนรวยเปรียบเป็นพีระมิดน้ำแข็งเนาะเพราะว่ารัฐบาล เฮ็ดความเย็นให้สนับสนุนเอื้อให้ให้เขาร่ำเขารวย แต่ว่าถ้า ปรับอุณหภูมิท่อกันเนี่ย เย็นท่อกันเนี่ย คือธรรมชาติเนี่ย พวกคนรวยทั้งหลายเนี่ย ที่รวยด้วยการสนับสนุนของ พรรคการเมืองของนักการเมือง ก็สิละลายลง เอ่อละลายลงเด้เพราะว่าบ่มีคนซอยเด้เออ ส่วนมากคนที่รวยเป็นมหาเศรษฐีในไทยส่วนมาก ก็รัฐบาล ผู้ที่มีอำนาจไปเกื้อหนุนทั้งสิ้นให้เขารวยไปเปิดโอกาสให้เขารวยเขาถึงเลยถึงรวย แต่รวยด้วยความประหยัดอดออมหมั่นเพียรมานะ นี่มันยากรวยยากเห็นบ่คนรวยบางคนรวยเป็นร้อยล้านแสนล้านเป็นหมื่นล้านพันล้านหยังก็แล้วแต่ แต่ว่ารวยจากการเอารัดเอาเปรียบรวยจากการทุจริตคอร์รัปชัน พอเขาจับได้ก็ติดคุกติดตารางถูกยึดทรัพย์ไป อันนี้บ่แม่นรวยแบบด้วย ลำแข้งรวยแบบบริสุทธิ์ครับ แต่ประเทศไทยมันยังเป็นจังซี่อยู่ ถ้าเงินงบประมาณที่มันมีในแผ่นดินเนี่ย เอามาใส่เฉลี่ยให้อย่างทั่วกันนะให้มีอุณหภูมิแบบท่อกันนะเฮาก็สิรวยคือกันกับเขา รัฐบาลนักการเมืองนะครับเป็นตัวสำคัญ ที่สิเฮ็ดให้ผู้ใดรวย ส่วนมากนักการเมืองมันรวยเบิดทุกคนเด้ มันบ่มีคนทุกข์เด้ เออ แล้วก็ มาเว้าเอาใจมอมเมาตัวเฮา ให้ไปเลือกเขา พอเลือกแล้วเขาก็ไปกอบโกยหาผลประโยชน์เฮาก็ทุกข์ก็ยากอยู่คือเก่า นี่แหละครับการเมืองไทยเฮา มันเป็นจังซี่ล่ะ ฉะนั้นผมจึง บอกกับพี่กับน้องอยู่บ่เศร้าว่าโอ้ยถ้าเลือกสสยามใดเลือกเอาคนทอกันเด้อพี่น้องเด้อ เอ่อลูกหลานเฮาที่เก่งกล้าสามารถก็บ่อึดบ่อยากดอก แต่ว่าบ่มีเงินไปหาซื้อเสียงคือกันกับเขา อืม เขาเป็นหยังเขามาอยากเป็นกระดอกกระเดียแท้นักการเมือง พวกสสเนี่ยแย่งกันเป็นรัฐมนตรีแย่งกันเป็นนายกรัฐมนตรี เพราะว่างบประมาณนี่แหละก็เพราะเงินนี่แหละ ก็เพราะว่าเขาอยากมั่งคั่งนี่แหละ ถ้าประเทศไทยยังเป็นจังซี่อยู่นี่ครับ คนจนคนบ้านนอกเขาก็จนคือเก่าครับ พ่อแม่เคยทุกข์จังใดลูกเต้าก็สิทุกข์ไปจังซั่นล่ะ เออเพราะว่าการกระจายเงินงบประมาณมัน มันบ่ทั่วถึงมันไปกระจุกโตเฉพาะกลุ่มก้อน องค์กรของชนชั้นนำไทยเฮา นี่ล่ะคือสาเหตุ หนึ่งของความยากจนของคนในชนบท ถ้าเฮามีพื้นฐานที่ดี แม่นบ่ ห้วยหนองคลองบึงเฮาเฮ็ดการเกษตรมีน้ำทำทุกฤดูกาลถนนหนทางขนส่งสินค้าการเกษตรได้ดี พืชผลก็มีราคา อ่าถ้ามันตันก็สามารถแปรรูปมาเป็นสินค้าอย่างอื่นได้ รัฐบาลเขาเฮ็ดได้เด้ แต่มันบ่เฮ็ด คันเฮ็ดมันก็สิไป พู้นล่ะครับมันก็สิไป ถ้าพ่อค้าพ่อขายหลายๆแปรรูปหลายๆในโรงงาน โรงงานมีอยู่นำบ้านนอกคอกนาอิหยังต่างๆอืมคือจั่งประเทศเกาหลีใต้นี่ ญี่ปุ่นนี่ เฮาก็สิรวยมีอยู่มีกิน อ่า เฮาก็สิมีนั่นมีนี่ขึ้นมาลูกก็ได้ได้มีการศึกษาที่ดี พวกคนรวยมันสิมากล่อม เฮาสิมา เฮ็ดอิหยังกับเฮาให้ทุกข์ให้ยากอยู่ต่อไปสิมาเอารัดเอาเปรียบเฮานี่มันก็เฮ็ดบ่ได้เพราะว่าเฮารู้ทัน นะครับ มันต้อง แบ่งปันทรัพยากร ในชาติ ให้มาทั่วถึงประชาชนแบบ แบบเรียกว่าให้แบบทั่วหน้าเลย นะครับคนเฮาถึงจั่งสิรวยได้ เดี๋ยวนี้ก็หาอยู่หากินไปครับ สูงสุดก็มีบ้านมีรถสองคันสามคันก็เท่านั้นแหละก็มีเงินฝากธนาคารเนี่ยนิดหน่อย นะครับลูกเต้าก็ได้เรียนหนังสือเนี่ยนิดหน่อย แต่ก็บ่ทอเขา ผมถึง แบบว่าเป็นคนบ้านนอกตาสีตาสาจั่งซี้ก็อยากมาเว้าสู่พี่สู่สู่น้องฟังล่ะเว้ามื้อละนิดมื้อละน้อยไปเนาะ อืม แต่พี่น้องก็สิผมว่าเริ่มเข้าใจขึ้นแล้วล่ะ ก็ขอบคุณหลายๆที่พี่น้องติดตามครับ แฟนตัวจริงก็มี <laughs> นะครับ เออแล้วอีกอันนึงผมผมอยาก ฝากไว้มีพี่น้องมาปรึกษาผม ว่างัวเฮานี่มันคือ ราคาบ่มีแท้มันคือถูกแท้ แต่เขาไปฆ่าเป็นเนื้อกิโลหนึ่งก็สามร้อยยี่สิบล่ะ เออ ทำงานมื้อหนึ่งก็ สามร้อยห้าสิบบาท มาซื้อเนื้องัวก็ มันบ่มันซื้อแต่เนื้อไปกินเด้มันต้องซื้อผักซื้อข้าวคั่วซื้อบักพริกซื้ออิหยังเครื่องปรุงไปนำก็ตกอยู่ไปประมาณ เกือบสี่ร้อย นี่แหละครับ ค่าใช้จ่ายมันแพงแต่ว่าค่าแรงมันถูก เขาว่างัวเนี่ย มันมีการนำเข้านำเด้บ่แม่นตั้งแต่หมูเด้ อ่านำเข้างัวเป็นโตเนี่ยละบ่ได้เป็นกิโลดอก จากเลาะประเทศเพื่อนบ้านเฮา มันถึงเฮ็ดให้ งัวเฮาเนี่ยราคา ตกต่ำแล้วก็บ่มีราคา พี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงงัวนี่ครับ เดี๋ยวนี้กำลังพากันทยอยขาย เอ่อทอทุนก็เอาบางคนก็ขาดทุนก็เอา เพราะว่าถ้าเลี้ยงไปมันก็มันก็บ่ได้เห็นเป็น เป็นเงินเป็นก้อนนี่หยังเท่าใดแหมมีแต่ค่าใช้จ่ายเสียแฮง ไปเกี่ยวหยงเกี่ยวหญ้าให้มันไปซื่อๆแล้วก็ผลตอบแทนบ่คุ้ม ฉะนั้นก็เลยมาเว้ากับผมว่าเฮ็ดจั่งใดนี่ รัฐบาล สิมองเห็นความสำคัญของพี่น้อง ผู้ที่เลี้ยงงัว เฮ็ดให้งัวให้มีราคาได้ นะครับ อันนี้ผมก็ เว้าไปทางนี้ล่ะคิดว่าพวกนักการเมืองพวกสสเขาก็สิฟังอยู่แล้วล่ะเอาเอาไปคิดเด้อพี่น้องสะท้อนมาทางหาผมครับ ผู้ที่เลี้ยงงัว ครับ เอามื้อนี้ เว้าแบบ ง่ายๆสบายๆจังซี่แหล้วเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆที่ติดตาม สวัสดีครับ